ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ พบกับ LGR Let Get Rich Online นะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาประมาณเกือบหนึ่งเดือนเนาะเออเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะคะทุกคนแล้วก็เกม NFT ที่เล่นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเกมใหม่อะไรนะสำหรับเราก็ยังเล่นเกมเดิมๆอยู่นะคะทุกคนไม่ว่าจะแบบพวก Genome อะไรอย่างนี้เนาะมีนีโนนิดหน่อยเมียโฟอะไรอย่างนี้นะสำหรับวันนี้เราก็จะมากับเกม Mir ทู เอ็ม นั่นเองนะหรือว่า MIR2 Mobile The Warrior นะสำหรับเกมนี้นะคะเป็นของค่าย Wemix นั่นเองเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้ตามข่าวนะก็เสียใจด้วยนะเรื่อง AirDrop นะคะเพราะว่า AirDrop รอบแรกเนี่ยคือเขาปิดรับเนี่ยปิดรับไปแล้วเนาะอืมก็ เดี๋ยวเรารอ AirDrop รอบที่สองก็ได้นะตรงนี้ เราก็เข้าไปจอยใน Telegram เนาะเผื่อเขาแจ้งวันเวลาของ AirDrop รอบที่สองเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดนะสำหรับกิจกรรม AirDrop ส่วนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG เดิน quest ปกติเลยนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกมันก็คล้ายๆกับ Mir โฟร์เลยหรือว่าเกมอย่างพวกถ้าเคยเล่นพวกโยกังนะก็คล้ายๆกันนะเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ปกติเลยนะทุกคนแล้วก็เกมนี้นะคะสามารถเล่นได้ทั้งใน iOS Android แล้วก็ใน พี ซี นะคะซึ่งใน พี ซี เนี่ยก็จะระบบเดียวกับ Mir โฟร์เลยก็คือเราสามารถเปิดได้พร้อมกันเนี่ยสองจอนะคะนี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมีจอที่หนึ่งแล้วก็จอที่สองนะอ่ะอันนี้เราเล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะคะก็จะดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะก็ไม่มีอะไรยากนะก็หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเวอร์ชัน พี ซี ถ้าคนไหนเนี่ยสะดวกที่จะเล่นในมือถือนะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย ก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วทั้งสองอันนะคะ โอเคอันนี้บอกก่อนนะคะว่ามันไม่มีภาษาไทยให้เรานะสำหรับใครที่ไม่สะดวกภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือว่า คงจะไม่ได้เล่นเกมนี้เลยแหละเนาะหรือว่าในอนาคตเขาอาจจะเพิ่มภาษาไทยเข้ามานะก็รอดูแล้วกันแต่สำหรับเรานะคิดว่าภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคนมันง่ายนะเพราะว่ามันเป็นการเดิน quest เรื่อยๆนะไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ก็เพื่อนสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนเนาะก็ลองดูที่เป็นสีเขียวๆนะก็คือว่าคนไม่ค่อยเยอะอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคนไทยเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาเล่นเซิร์ฟอะไรกันนะ น่าจะอยู่อ่า Southeast Asia กันแหละเนาะไม่ก็อาจจะอยู่ Northeast Asia กันนะคะก็เพื่อนๆสามารถดูได้นะว่าเซิร์ฟไหนที่เรา ping น้อยก็คืออย่างอันเนี้ย ping แค่ห้าสิบเอ็ดเนาะสองอันนี้ถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟอ่าพวกอเมริกาเนี่ยก็คือหรือว่ายุโรปเนี่ยมันอาจจะ ping เยอะเนาะก็ลองเลือกเซิร์ฟเวอร์เล่นกันดูนะคะสำหรับเราเนี่ยก็อยู่ที่ Southeast Asia สี่นะคะที่เลือกอันนี้เพราะว่า เข้า North East Asia แล้วมันได้รอคิวนะทุกคนก็เลยเออเล่น South East ก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ earn กันนิดหนึ่งนะคะ ว่าเราเนี่ยจะสามารถ earn กับมันยังไงได้บ้างเนาะเหรียญของเกมนี้นะคะ ชื่อว่า ซี คิว บี นะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการฟาร์มเจ้าตัวเหรียญในเกมเนี่ยแล้วก็ทำการ swap ออกมาเป็น ซี คิว บี นะ ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขในเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วเราก็จะเอาเจ้าตัว ซี คิว บี เนี่ยไปขายเนาะเป็น WEMIX Credit แล้วก็ WEMIX Credit เนี่ยแปลงเป็น WEMIX เขียว แล้วก็สามารถเอาไปเทรดข้างนอกได้เหมือนเดิมเลยตาม step เกมของค่าย WEMIX เลยนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันบ้างดีกว่า โอเคนะคะ เราก็กดล็อกอิน ก็จะสร้างตัวละครนะ แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครนะ ซึ่งเราไม่สามารถเลือกพวกอาชีพได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็น Warrior หมดเลยเนาะ เออสำหรับเวอร์ชันนี้นะ ก็อย่างที่ชื่อเกมบอกเลยนะ Mir two M The Warrior นะ ก็มีแต่ Warrior ให้เล่นนะ ซึ่งเราไม่แน่ใจนะคะว่าในเกมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนคลาสไปเล่นตัวอื่นหรือว่า คลาสอื่นได้ไหมนะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันนะคะทุกคน โอเค เราก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะ หน้าตาเกมนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ คล้ายๆกับโยกังอยู่นะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีการเดิน quest ฝั่งซ้ายมือนะ อ่ะ เดิน quest ทำ quest มันจะเป็น quest auto นะคะสำหรับตอนแรกนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะไปติดพวกอ่า mission หรือว่า quest หลักนิดหนึ่งนะ ก็จะใช้มือกดนะ อ่ะ อย่างเนี้ย การรับ quest แล้วก็เข้าไปตีมอนในดันอะไรอย่างนี้เนาะ ในส่วนของ setting นะคะ เพื่อนสามารถตั้งภาษาได้นะ ซึ่งมีอังกฤษแล้วก็มีอินโดปะ เออ ประมาณนี้นะ ส่วนอีกภาษานี้ไม่แน่ใจภาษาอะไร แล้วก็ ใครที่คอมไม่แรงนะคะ สามารถปรับภาพเนี่ยให้มันเป็น stable หรือว่าเป็น fast ได้ นี่ ก็ประมาณนี้นะ สามารถตั้งได้หมดเลยเนาะ อ่ะ แล้วก็ resolution ก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง เต็มจอเนี่ย หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะ สำหรับวิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้นะคะ คือการทำ quest ทำ mission เพื่อให้เราเนี่ย มีพลังต่อสู้หรือว่า damage เนี่ยเพิ่มเยอะขึ้น แล้วก็เดิน quest ไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเจ้าตัวข้างบนนะคะ อันที่มันมีไฟรอบๆวงกลมเนี่ย มันจะเป็นพวกที่เราสามารถรับของได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆมันจะเดิน quest เองประมาณนี้นะ คือเกมมันเล่นง่ายนะ ถึงใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ก็สามารถกดจิ้มๆได้เลยนะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ Server Open อ่ะ ก็จะรับของนะ สำหรับใครที่ได้ลงทะเบียนอะไรไว้ก็สามารถเข้ามารับของได้นะ นี่ อันนี้จะเป็นการแลกเหรียญออกไปนะอ่ะเผื่อดูไม่ทันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ReFi ซี คิว บี นะ หรือว่าการตีบวกให้ได้เหรียญของ Wemix นั่นเองเนาะ คือวิธีการเชื่อมเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะเพื่อน เราแค่กดแล้วก็กด confirm เนาะ อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเด้งเจ้าตัว คิว อาร์ code ขึ้นมาเนาะ ให้เราเนี่ยทำการเข้าแอป Wemix ในมือถือนะคะ แล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ code ได้เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตสแกนตรงนี้เลยละกัน หลังจากที่เราสแกน คิว อาร์ code เสร็จนะ เขาก็จะโชว์เลขกระเป๋าของเราตรงนี้นะ เพื่อนๆก็ลองดูนะว่าเลขกระเป๋าเราขึ้นหรือยังนะ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วแสดงว่าเราได้เชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการหลอมเจ้าตัวเหรียญ ซี คิว บี นะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือเราเนี่ยจะต้องหาจะเป็นเหรียญล็อก สิบ ล้านเหรียญนะ แล้วก็จะเป็นไข่ทองคำหนึ่งร้อย แล้วก็จะเป็นเพชรห้าร้อย ถึงจะสามารถหลอมเจ้าตัว ซี คิว บี มาได้หนึ่งเหรียญ ซึ่งอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านนิดนึงนะว่าเขาจำกัดหรือเปล่านะว่าหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถตีได้เท่าไหร่ ซึ่งคิดว่าน่าจะตีได้วันละห้าเหรียญนะคะทุกคนนี่ในส่วนตรงนี้เนาะสำหรับเงื่อนไขในการถอนเหรียญนะคะ เพื่อนลองมาจิ้มตรงนี้นะ แล้วก็อ่านดูก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยจะถอนได้ก็ต่อเมื่ออ่าตัวละครของเราเนี่ยมีอายุ เจ็ด วันขึ้นไป แล้วก็เลเวลขั้นต่ำเลยก็คือเลเวลสามร้อยยี่สิบนะ ซึ่งเราเล่นแป๊บเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็เวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะ แต่คือน่าจะมาติดตรงนี้กันซะมากกว่านะ ก็คือการสร้างตัวละครมากกว่า เจ็ด วันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของเหรียญที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะ ว่าเราจะต้องใช้เหรียญในเกมเนาะ ที่ชื่อว่าเซปทาเลียนะ แล้วก็เหรียญเอ้ยไข่ที่เป็นสีทองนะ แล้วก็เพชรนะตามเงื่อนไขของเขาเนาะที่เขากำหนดไว้ แล้วก็หนึ่งวันเนี่ยสามารถตีได้ห้าครั้งนั่นเอง ซึ่งจะทำการรีเซ็ตทุกๆเที่ยงคืนนะ น่าจะเป็นเที่ยงคืนของ ยู ที ซี นะคะ ก็น่าจะ เจ็ดโมงเช้าของบ้านเราเนาะ ประมาณนี้นะคะ เงื่อนไขในการถอนเนาะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของ วี ไอ พี นะคะทุกคน สำหรับเรื่องของ วี ไอ พี เนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะคะว่าเติมข้างนอกจะถูกกว่าไหม แต่คิดว่าน่าจะมีร้านรับเติมอยู่นะคะทุกคน สำหรับใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็ลองมาพิจารณาดูนะคะว่าของที่เราได้เนี่ยมันคุ้มไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะคุ้มนะ เพราะว่าได้เออเจ้าตัว Mission Gift เนี่ยคูณสองเลยทีเดียวเนาะ เออ ก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะ แล้วก็ อ่า อันนี้จะเป็นยอดนะคะที่เขาให้เราเติมนะ อย่างเช่นอันนี้ หนึ่งพัน ไดมอนด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ดอลนะ ก็ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาทนะ ถ้าเติมร้านข้างนอกน่าจะถูกกว่านี้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะเติมเนาะ แล้วก็สำหรับเงื่อนไข วี ไอ พี ที่หนึ่งเนี่ยก็คือเติมขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะ อ่า เติมขั้นต่ำ หนึ่งพัน แล้วก็เขาถึงจะปลดล็อก วี ไอ พี สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ก็คือไม่สามารถข้าม วี ไอ พี ได้นะ ก็ต้องเติมไล่ตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็ดูไม่ได้ด้วยนะว่าแบบ วี ไอ พี ที่สอง มันได้อะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็ถ้าสมมติว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะเอามาบอกอีกทีนึงละกันนะคะสำหรับเรื่อง วี ไอ พี เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนอ่าพวกการ์ดนะ เราสามารถเลือกซื้อได้โดยการเติมเพชรเมื่อกี้นะคะ เข้ามาเติมเนาะ ในส่วนของเกมนะคะ หรือว่าข้อมูลในเกมเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยเราก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะคะ ทุกคนก็เลยยังไม่มีไกด์อะไรให้เพื่อนๆนะ ถ้าสมมติว่ามีไกด์อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ตอนนี้เราก็แค่เข้ามากดรับของที่เรารับได้นะ อ่า เพราะว่าเราสายฟรีนะ กดรับให้หมดเลยนี่มันก็ได้ของเยอะอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับสายฟรี โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับเกม Mir ทู เอ็ม นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอลองไปเล่นก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าน่าสนใจมันคุ้มกับการจะเอิร์นไหมมาติดตามคลิปหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อลืมบอกว่าตอนนี้เหรียญ list ใน Wemix แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้เทรดเนาะก็ลองดูติดตามราคากันนะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยจะเท่าไหร่ก็รีบๆมาเล่นนะ เพราะว่าค่ายนี้เนี่ยถ้าใครอยู่ต้นน้ำหรือว่าสามารถเอาเหรียญออกได้ก่อนเนี่ยก็น่าจะมีกำไรกันพอสมควรนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน See you again bye bye.